นี่นี่นี่
ใจผมใต้รถ
นี่หน้ามันโคตรดุเลย
มัน
แล้วมันกัดเขาแหลกนะ
ไอ้รถตู้บึ้ม
ตามคอเลือด
ลูกน้อง
ชอกประจำอ่ะ
ลูกน้องเลยออกมาไอ้ไอ้ไอ้คนขับเนี่ยตายก่อน
ผมไม่รู้ทำไง เออตายนี่เห็นไหมครับบนรถบนรถ
แม้แคล้วจะคาดแคล้วสมชื่อกับเหตุการณ์ลอบวางระเบิดที่สนามมวยราชดำเนินเมื่อปี
นี่อ่ะสนามสนามมวย
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่หมายปลิดชีวิตเจ้าพ่ออย่างเขาให้สิ้นชื่อ ซึ่งนั่น คือปฐมบทแห่งการโค่นล้มอำนาจเจ้าพ่อให้สิ้นชื่อ เพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า การเผชิญหน้ากับความตายก็สั่งตรงมาถึงตัว ด้วยการลอบสังหารที่อุกอาจอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นที่นี่
วันนั้นก็เป็นวันจัด มวย รายการกุศล ซึ่ง ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่พอสมควร ผมก็เป็นแฟนมวยมาเก่า เคยคลุกคลี อยู่สนามมวย